แต่ก็อยากจะเจอของแท้ที่แบบเป็นในเจ้าแม่ที่บอกว่า เลือกองค์ลงมาได้เลยอ่ะ มานั่งต่อหน้าผมทีแล้วเลือกแล้วบอกเลยว่ามีองค์อะไรบ้างเดี๋ยวจะเลือกขอลงทีละองค์เลยเดี๋ยวจะซักทีละองค์เลย นะ โอ้โหห้าล้าน เจ้าแม่ไร้สาร เนี่ยบอกเรียกมาขอบุหรี่จี้ทีเดียวพอ <laughs> เออ นะทูบจี้สักที นะครับไม่ไหวนะผมว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ย ไม่ได้ช่วย ไม่ได้ช่วยไม่ว่านะบั่นทอนคนทำงานด้วยนะ จริงๆมันบั่นทอนคนทำงานด้วยนะ แล้วคำพูดนี่แบบมันทัดใจมาก เอฟ ซี ผมบอกว่า คุณปาหินใส่เขาแล้วคุณจะหวังให้เขาเอาดอกไม้โยนกลับมาหาคุณได้ยังไงอ่ะ ถูกไหมครับ นะเอาทุกคนกดติดตามไว้นะครับนะโหคนช่วยแชร์ไปสี่ร้อยแล้วว่ะแป๊บเดียวเองนะเจ้าแม่ป่านี้นอนสั่นแล้วมั้ง เจ้าแม่ไม่ได้สั่นผีเข้านะไม่ใช่องค์เข้านะสั่นแบบหลอนนะผวาแล้วโอ้โหเจอ เอฟ ซี กันจอมพลังวันนี้ เอฟ ซี ผมไปคอมเมนต์นี่หกอันตอนนี้ผมมานั่งเช็คคอมเมนต์ หกพัน คอมเมนต์น่ะ โดน เอฟ ซี ผมคอมเมนต์ไป หกพัน คอมเมนต์น่ะ โอ้โห นะแล้วก็ฝากลูกหลานหน่อยเออผมว่าฝากไอ้นี่ดีกว่าทุกคนช่วยกันแชร์ให้ลูกหลานเขาดูดีกว่าเพราะถ้าใครมีลูกมีหลานเนี่ยหรือว่าเป็นลูกเป็นหลานเขาอ่ะก็ให้ไปเอาโทรศัพท์ออกห่างเขาหน่อย นะครับนะถ้าเขามีโทรศัพท์เนี่ยนะแล้วเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าเล่นแล้วเดี๋ยวมันจะกระทบลูกหลานเอานะ นะครับ นะช่วยกันแชร์ออกไปอย่างน้อยเนี่ยนะเขาจะได้ดึงโทรศัพท์ออกจากมือแม่หรือมือป้าบ้าง นะครับ ดูฟรีก็ไม่ดูเออผมก็ไม่ดู มึงดูแล้วเป็นแบบนี้อย่าดูเลย นะครับเป็นอะไรผมไม่ได้ บอกอะไรขอห้าอะไรนะใครดูคิดห้าล้านดูฟรี ไม่ไม่ให้ขอดูฟรีกูไม่ได้ขอให้ดูแล้วมึงมาดูกูทำไม ไม่อย่ามายุ่งนะครับ นะถ้าไม่ถ้าอยู่เงียบๆเนี่ยนะมันก็ไม่มีปัญหานะผมว่า นะ เออ จริงๆ ผมว่าเนี่ยถ้ามีผู้เสียหายเนี่ยไปหลงเชื่อดูสักรอบนึงแล้วมันไม่เป็นจริงนะโอ้โห อยากไอ้นี่มากเลยอ่ะ นะ นะ อ่า ไอ้นี่มากเลยอ่ะ นะครับ เออไล่ป้าเนี่ยไปบอกว่าตัวเองเก่งไปโอ้โห ไปแจ้งข้อกล่าวหาคนนั้นคนนี้ผมว่ามันเลอะเทอะนะ นะครับแล้วก็บอกไปเตรียมคำพิพากษาให้ศาลเขาตัดสินแล้วก็ให้ตำรวจเขาทำงานถ้าป้าที่บอกว่าเก่งมากขนาดนั้นนะไม่ต้องมีแล้วตำรวจอะนะครับ นะมีป้าคนเดียวพอ นะ อ่าตอนนี้ ตอนนี้ป้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนตัวเองเป็นนี่แล้ว วาดรูปเย็บผ้าเขียนหนังสืออ่านหนังสือแล้ว นะ เลิกเป็นแล้วหมอ เลิกเป็นแล้วอะไรนะอะไรนะเจ้าแม่เออ นะเจ้าแม่ โอ้นี่ผมหาข้อมูลอยู่นะ เอฟ ซี ผมไปขุดข้อมูลมาเยอะมากนะ เยอะมากนะครับ มีอะไรเนี่ย มีคอมเมนต์ อะไร ผมอ่านคอมเมนต์นะเอาทุกคนกดติดตามไว้นะครับผมกำลังไล่ดูข้อมูลที่ เอฟ ซี ไปหามาอยู่นะ อืม นะครับดูดวง อ่าโอเคเอาทุกคนงี้เดี๋ยวใครที่อยากจะติดตามแล้วก็อ่าอยากจะ support กันจอมพลังนะครับท่านสามารถกด สมัครสมาชิกได้นะครับกดสมัครสมาชิกข้างปุ่มคอมเมนต์นะข้างปุ่มคอมเมนต์นะครับของแอปฟ้าจะเป็นรูปโล่นะครับของอ่า TikTok จะเป็นอ่าสีทองนะเนี่ยตอนนี้มีคนกดสมัครสมาชิกเข้ามาก็เลยบอกเลยแล้วกันนะครับนะชื่อท่านจะเป็นสีทองแล้วเวลาท่านคอมเมนต์มันจะเด่นกว่าทุกคนนะครับนะขอบคุณทุกคนมากๆตอนนี้สมาชิกของ TikTok เนี่ยประมาณห้าร้อยคนที่สมัครเข้ามานะแล้วก็ของแอปฟ้าตอนนี้หูทะลุไปประมาณเก้าร้อยคนแล้วมั้ง เยอะมากครับของแอปฟ้าเนี่ยคนสมัครมา แปดเก้าร้อย คนของแอปแดงประมาณน่าจะประมาณ เกือบร้อยนะเกือบร้อยเพราะแอปแดงเพิ่งเปิดนะครับให้ทุกคนสมัครสมาชิกเวลาผมมาเนี่ยก็มันจะขึ้นแจ้งเตือนท่าน นะท่านจะเห็นก่อนแล้วเวลาท่านคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ท่านจะเป็นคอมเมนต์ที่ อ่าเหมือนคอมเมนต์ถูกแนะนำอ่ะนะครับมันจะขึ้นมาด้านบนก่อน นะ อะไรนะ นี่มีคนส่งภาพรถทัวร์มาแล้ว รถทัวร์มาแล้ว มีคนส่งภาพรถทัวร์มาแล้วครับ รถทัวร์มาแล้ว นะ อ่ารับยาช่องสาม นะครับ เหนื่อยหน่อยนะกับคนแบบนี้เออ คือป้าเป็นอะไรไม่รู้นะแต่ผมต้องจัดให้ไงผมต้องจัดให้คือป้า เวลาป้าแย่มาเนี่ย ลบกับผมเนี่ยผมเป็นคนลบเอาจริงนะครับผมเอาจริงเนี่ยผมขึ้นไลฟ์ให้เลยนะผมขึ้นไลฟ์ให้เลยนะแล้วใครอยากไปดูข้อมูลนะครับท่านไปดูที่แอปฟ้ากันจอมพลังช่วยสู้ได้เลยนะครับแอปฟ้ากันจอมพลังช่วยสู้ท่านไปดูจะมีเรื่องตั้งแต่ตอนแรกยันตอนนี้ไปอ่านได้ นะครับนี่ผมถือว่าผม ผมใจดีแล้วนะเมื่อวานผมไปแค่คอมเมนต์นะครับแต่วันนี้คุณล้ำเส้นผมมากไปแล้วนะ นะเป็นเจ้าแม่นะคุณบอกดูดวงห้าล้าน นี่ ระวังนะครับคุณระวังนะระวังนะถ้ามีใครบอกว่าไปดูกับคุณแล้วไม่จริงอย่างงู้นอย่างนี้นะคุณเตรียมตัวเลยนะครับ นะ นะโอเค สักครู่นะ อ่าแบบนี้จัดชุดใหญ่ อ่ะโอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันหอมปากหอมคอดีไหมเฮ้ยลืมลืมลืมบอกอ่ะเดี๋ยวรู้ไปเลย หอมปากหอมคอ นะครับนะก็ฝากทุกคนอย่างนี้ครับ ใครที่พรุ่งนี้ไปทำบุญนะครับพรุ่งนี้ผมไปที่อ่าวัดลาดปะเขานะครับไปงานกฐินที่วัดลาดปะเขาตอนเช้าใครอยากจะไปร่วมบุญก็ยินดีนะครับยินดีนะส่วนใครที่ติดตามก็กดติดตามไว้ครับ อาทิตย์หน้า ถ้าช่วงบ่ายมีเวลาทันจะทำเคสนะเพราะว่าเคสล้น เคสเยอะมากเลยครับตอนนี้เคสเยอะมากล้นทำไม่ทันเลยนะก็จะพยายามไล่เคลียร์วันนี้เนี่ยก็ สองวันก็ไล่เคลียร์งานแล้วก็ได้มีเวลาอยู่กับหมีเกี๊ยวบ้างแล้วตอนนี้เนี่ยหมีเกี๊ยวก็เดินทางกลับไปแล้วนะครับกลับไปที่กาญจนบุรีแล้ว นะ อ่าสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ เออ นะต้องบอกลูกหลานนะลูกหลานต้องเก็บโทรศัพท์ป้าแล้วล่ะ นะครับผมว่าลูกหลานต้องเก็บโทรศัพท์ป้าละเกินไป นะครับเกินไปอยู่ดีอ่ะแบบมาวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้เขาแบบแบบเสียเสียให้หายคุณมาริ้วล้อริ้วเลออะไรผมไม่รู้จักคุณ เนี่ยเห็นไหมคุณโดนเนี่ย เอฟ ซี ผมไปเนี่ย สาบบ้างเป็นไงล่ะ นะปิดไม่ทันแต่เป็นคนแก่ติดโซเชียลโพสต์ทั้งวันตอนนี้เป็นไง โพสต์ไม่ได้เลยเปิดคอมเมนต์ไม่ได้เลยนะมาดูผมไลฟ์เอาแล้วกันนะนะเจ้าแม่ นะ ถ้าเจ้าแม่เปิดคอมเมนต์เมื่อไหร่เจอกันนะครับ นะผมไปต่อเลย นะ เออ เก่งนัก นะครับเอาลาดปลาเค้ากรุงเทพครับเหงา คนขี้เหงาไงผมก็เอาแก้เหงาให้หน่อยไง ก็จัดแก้เหงา เอฟ ซี ทัวร์ไปลง หกพัน คอมเมนต์น่ะ อืมทัวร์ลง หกพัน คอมเมนต์น่ะหายเหงาเลยตอนนี้หายเหงาเลย นะครับหายเหงาเลย นะเป็นไงล่ะอายไหมอายคนไหมเวลานี้ตั้งคำถามเลยคุณ แม่งอยู่ดีๆอยู่เฉยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องคุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอยู่ดีๆไม่ได้ไปดึงขนจักแร้แนววิเศษคือถอนงอกแบบผมไม่ร่วง นะครับโตแล้ว เออควรใช้คำพูดดีๆครับไม่ใช่แบบว่าไปเรียกคนนั้นคนนี้เขาไม่ดี ใช่ไหม อ้าวก็มีคนอ้าวเออ ก็จริงอ่ะก็แหนบวิเศษไม่ได้ถอนขนจักแร้ไปถอนถอนงอกโดยที่ผมไม่ร่วงอ่ะถอนระยะไกล นะครับ เออว่ะ โอ้อยากจะไปติดตามช่องทางแบบไลฟ์สไตล์ส่วนตัวหรืออยาก ส่งข้อมูลให้ผม แบบอ่านเองเผื่อวันข้างหน้านะเกิดเหตุอะไรท่านอยากแบบส่งข้อมูลให้ผมอ่านเองท่านส่งไปใน ไอ จี กันจอมพลังนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดอ่านให้นะ ไอ จี ก็จะเป็นแบบ ข้อมูล insight นะภาพที่แบบเป็นภาพครอบครัวไม่ค่อยได้ลงที่ไหนอ่ะนะครับก็จะลงที่นี่ นะครับแต่สิ่ง คลิปอะไรนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ เออผมเป็นคนที่ให้เกียรติทุกคนนะถ้าทุกคนเจอผมตัวจริงทุกคนจะรู้เลยว่าผมจริงๆผมเป็นคนที่ ถูกถูกสอนมาให้อ่อนน้อมถ่อมตน ผมเนี่ยมีผู้ใหญ่เป็นพี่ๆที่เป็นผู้ใหญ่เยอะมากนะครับ การที่เรามีพลัง สิ่งหนึ่งที่มันจะล้มเราได้คือความหลงตัวเองความเหลิง ความ power ถ้าเราไปอยู่ข้างนอกเจอคนแล้วเรากลาง เกเร รังแกคนอื่นอันนั้นคือจุดที่จะทำให้เราตกต่ำนะครับแต่ถ้าเรา เติบโตแข็งแรงมีพลังมี power แล้วเราเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เราจะยิ่งเป็นที่รักของทุกคนอันเนี้ยผู้ใหญ่เขาหล่อหลอมผมมาแบบนี้หลายคนสอนให้ผมเป็นแบบนี้นะครับสอนให้ผมรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทุกคนที่เจอผมดูได้ผมยกมือไหว้หมดทุกคนแหละครับใครมาถ่ายรูปกับผมยังยกมือไหว้เลย นะครับนะผมเนี่ยทักทายหมดแล้วครับรปภคนกวาดถนนวินมอเตอร์ไซค์โอ้โหผมเป็นขวัญใจวินมอเตอร์ไซค์เลยผมบอกให้ชาวบ้านถ้าใครเจอผมท่านจะรู้ผมเนี่ยคำว่าอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยผมยึดถือคำนี้นะครับแล้วก็คำว่ามีมารยาท นะแต่ ผมเนี่ยถูกสอนให้อ่อนน้อมถ่อมตนก็จริงแต่ อ่อนโยนแต่ไม่ได้อ่อนแอนะครับ ผมบอกคำนี้ ผมอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ผมไม่ได้อ่อนแอ ผมก็ถูก สั่งสอนมาให้ผมเป็นคนที่สู้คนมาก ให้ผมเป็นคนที่ผมใช้ความแข็งแกร่งในทางที่ถูกคือต่อสู้กับคนที่มารังแกแล้วต่อสู้ให้กับคนที่ถูกรังแก ไม่ใช่เอาความแข็งแกร่งไปรังแกคนที่อ่อนแอกว่า นะผมผมเป็น feel นี้ นะครับ นะผมไม่ถือตัวนี่มีคนแปลว่าเคยเจอผมจริงผมเป็นคนที่ถ้าคนดูในไลฟ์ดิ โอ้โหผมขึ้นฮอไปอ่ะลงไปที่เวียงป่าเป้าชาวบ้านลงมาห้าหกร้อยคนอ่ะผม มีเวลาจอดลานฮอแค่ห้านาทีเองมีเวลาจอดแค่ที่ฮอแค่ห้านาทีเพราะว่าเมฆก้อนใหญ่กำลังจะมาผมเดินลงไปเลยจากฮอแล้วบอกชาวบ้านมีเวลาห้านาทีถ่ายรูปทุกคนวิ่งมาถ่ายรูปดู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 ผมก็ถ่ายกับทุกคนทุกกล้องอ่ะ แบบ แบบพยายามให้มีเวลากับทุกคนให้เต็มที่ที่สุดห้านาทีไม่เคยแบบอุ้ยฉันถือตัวฉันมาจากเฮลิคอปเตอร์ลงมาต้องเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ผม นะชาวบ้านน่ะ ผมเนี่ยโคตรใกล้กับชาวบ้านเลยนะครับแต่ป้านะวันเนี้ย ป้าต้องมีมารยาท ป้าจะไปเรียกคนนั้นคนนี้ที่ป้าก็ไม่ได้รู้จักเลยแล้วป้าก็ไม่ได้เคยทะเลาะกับผมแล้วผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับป้าแต่การที่ป้าพิมพ์แบบเนี้ยนะมันแสดงให้เห็นถึงตัวป้าว่าป้าเนี่ยไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ นะท่านจะบอกเป็นเจ้าแม่เป็นเจ้าแม่แบบนี้ผมก็ไม่เคารพ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ดีเขาไม่เรียกคนนั้นคนนี้เป็นริ้วล้อหรอกครับ นะอยู่ดีคุณจะมาไม่รู้จักผมแล้วไปโพสต์ขึ้นชื่อผมไปแขวนผมแบบนั้นน่ะถูกไหมแล้วพอผมไปเตือนดีๆด้วยความว่าเห็นว่าคุณเป็นผู้ใหญ่นะ ก็คิดว่าคุณจะเข้าใจอ๋อไม่คุณคุณคิดว่าคุณมีลูกศิษย์คุณเอาต่ออ๋อได้งั้นผมเอาจริงพอผมเอาจริงปุ๊บ ก็ทำไมคุณหงออ่ะ ทำไมเอาจริงทำไมคุณหงออ่ะทำไมเอาจริงทำไมคุณลบโพสต์อ่ะทำไมเอาจริงคุณปิดคอมเมนต์อ่ะ ก็เพราะอะไรอ่ะหรือว่าคุณเก่งเฉพาะกับคนที่เขาอ่อนแอกว่าคุณคิดว่าผมไม่สู้อ่ะ คุณคิดว่ากันจอมพลังเวลาถูกรังแกแล้วกันจอมพลังไม่สู้อ่ะ ผมสู้ให้คนที่เขาไม่มีทางจะสู้มาเยอะแยะมากมายนะ ผมอะอ่อน ผมอะอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ผมไม่ได้อ่อนแอนะ ผมอ่อนให้ก็ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรกับผมก็ได้ผมอ่อนให้ก็ไม่ใช่ว่าจะมาพูดจาไม่ให้เกียรติผมนะ คุณเนี่ยเห็นผมตลกหรือเปล่า นะครับถ้าคือคือผมมาโคตรเกลียดเลยนะ คือเวลาคนที่ ผมเนี่ยอ่ะเรื่องนึงเลย เวลาผมยกตัวอย่างเอาแค่ง่ายๆเลยพื้นฐานแล้วเรื่องของการที่ว่าผมอ่อนน้อมถ่อมตนก็ได้ผมยกมือไหว้ผู้ใหญ่ นะ จริงๆผมจะเดินผ่านเป็นอากาศก็ได้นะ แต่บางคนเนี่ยอ่ะผมผมด้วยความผมเป็นเด็กผมจะไหว้ทุกคนเลยแต่ถ้าผมไหว้ใครสักคนนึง แล้วแบบแม่งแอคนะดึงหน้านะแล้วแบบไม่รับไหว้ผมนะ หลังจากนั้นผมจะไม่ไหว้แม่งอีกเลย ผมเป็นแบบนี้เลยผมเป็นคนแบบนี้เลยครับ คือผมอ่อนผมอ่อนน้อมถ่อมตนให้แต่ถ้าใครเห็นว่าเอาความอ่อนน้อมถ่อมตนของผมมาแล้วมึงแอคนะมึงแบบมึงยื่นนะแบบ เลิกเลย กูเลิกไหว้มึงเลยต่อไปกูเดินผ่านมึงมึงก็เป็นอากาศเลย นึกออกใช่ไหมผมเป็นคนแบบนี้ นะครับผมเป็นคนแบบนี้ ผมเป็นคนที่ ไม่ใช่กลางแล้วเฮ้ยมึงต้องมาไหว้กูมึงต้องมากราบกูไม่ผมไหว้ก่อนได้เลยแต่ถ้าผมไหว้เมื่อไหร่แล้วมึงแบบมึงแอคมึงดึงแล้วไม่แบบผมยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเฉยๆแล้วแบบว่าไม่รับไหว้ผมนะ ต่อไปกูจะไม่ไหว้มึงต่อให้มึงยิ่งใหญ่ขนาดกูก็จะไม่ไหว้มึง นะผมเป็นคนแบบนี้ครับ เออคือไม่ใช่ว่าโอ้ยเห็นผมในทีวีบางทีผมตลกเฮฮา ผมสนุก บางทีผมโหดบางทีผมเกเรบางทีไม่เกเรบางทีผมโหดผมสู้คนอาจจะดูไม่น่ารักในสายตาคนที่ผมเสียงดังผมไฟท์แต่ไม่ใช่ว่าการที่เป็นผลทั้งหมด ผมวันนี้ผมอ่อนให้แล้วคุณจะมาพูดจามาหมาไม่แดกกับผม ก็ได้ไม่ใช่ นะครับ นะ เออแชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เออ เขาปิดไปเฟซไปแล้วครับพี่กันอ่าเห็นไหม เห็นไหมครับ สวัสดีครับอ่าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะกดติดตามนะครับขอบคุณมากเลยโอ้มีคนบอกกดติดตามแล้วค่ะ กดติดตามแล้ว เออก่อนที่จะดูดวงคนอื่นไปดูดวงตัวเองก่อน นะครับไปดูตัวเองให้มันดีก่อน นะไม่ใช่ว่าเอ้ยคนนั้นต้องทำอย่างนี้คนนี้ต้องทำอย่างนั้นให้ดีกับอีแค่ตัวเองเนี่ยไม่ไปเรียกคนนั้นคนนี้เป็นริ้วล้อเนี่ยนะผมว่ามันก็น่าจะโอเคแล้วนะ ก่อนที่คุณจะสอนคนอื่นเนี่ยคุณสอนตัวเองก่อน อย่าอย่าให้คนอื่นทำอย่างนั้นอย่าให้คนอื่นทำอย่างนี้คุณทำอะไรที่มันถูกที่ควรให้ได้ก่อน นะ อ้าวจริง ผมเนี่ยนะผมบอกเลย ผมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอาจจะมีลูกศิษย์ ผมก็มี เอฟ ซี ที่รักผมแล้วผมเชื่อว่าผมมี เอฟ ซี ที่รักผมจริงๆด้วยนะจริงๆแบบ รักผมมากๆอ่ะ อย่างเมื่อวานอ่ะผมผมมาพักที่พัทยาใช่ไหมผมเจอแม่บ้านอ่ะ แม่บ้านเดินมานะ เจอผมแม่บ้านที่เขาดูแลพูลวิลล่า แม่บ้านดีใจมากแม่บ้านบอกโอ้ดีใจมากมาขอกอดผม เนี่ยผมเชื่อว่ามีคนที่เขารักผมแบบนี้จริงๆแล้วพร้อมที่จะปกป้องผมจริงๆนะ คือเอาผมทำไม บางคนบอกโหกัน มาเล่าแบบโหนึกว่าเล่าเป็นแบบ อะไรนายกนึกว่าเล่าเป็นแบบแบบนายกท้องที่หรือว่าเป็นอะไรเป็นผู้มีอิทธิพลหรือใครที่แบบมามากอด ผมเล่าแม่บ้านนี่แหละ นะผมเชื่อว่ามีคนที่รักผมจริงๆไม่ต้องแบบเป็นคนใหญ่คนโตหรอกชาวบ้านเป็น เอฟ ซี ที่ผมเชื่อเหมือนที่ทุกคนดูอยู่ ใครที่แอดแท็กผมใครที่มาทำรังแกผมผมเชื่อว่าทุกคนก็พร้อมที่จะปกป้องผมเพราะผมปกป้องคนอื่นมาเยอะแล้ว เนี่ยผมโชคดีที่ผมมี เอฟ ซี แบบนี้ต้องขอบคุณทุกคนวันเนี้ย ผมแล้วผมก็ไม่เคยเบ่งไม่เคยกลางนะว่าเดี๋ยวกูทัวร์ไปลงมึงหรือกูไปนี่ไม่เคยแต่วันเนี้ยแสดงให้ผมเห็นเลยว่า อ่ะแม่งมีคนมาเล่นผมมาพาดพิงผม เอฟ ซี ผมมาคอมเมนต์ หกพัน คอมเมนต์น่ะ หกพัน คอมเมนต์นี่เยอะนะทุกคน หกพัน คอมเมนต์ลงไปสามโพสต์คนไลค์น่าจะประมาณ เจ็ดแปด หมื่นนะมั้ง เยอะมากนะครับเยอะมากคือแบบโอ้ผมเชื่อเลย เอฟ ซี รักผมจริงๆให้ต่อให้ลูกศิษย์คุณจะรักคุณยังไงแต่ผมก็เชื่อว่าผมก็มี เอฟ ซี ที่รักผม ผมต้องขอบคุณทุกคนนะที่รักผมมากๆนะต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเลยไม่ กันจอมพลังมาถึงทุกวันนี้ได้เพราะทุกคนผมจะพูดบ่อยมากคำนี้นะต้องขอบคุณทุกคนที่รักกันไม่มีทุกคนผมก็ช่วยสังคมไม่ได้ถึงทุกขนาดทุกวันขนาดนี้ นะผมมีทุกคนเป็นเพราะผมมีทุกคนนะครับเป็นเพราะผมมีทุกคนแล้วก็ หลังๆนี่ก็พี่หนุ่มก็เหนื่อยนะไอ้คนนั้นคนนี้ก็พูดถึงไอ้คนนั้นคนนี้ก็พาดพิงเยอะก็สงสารแกนะบางที ผมผมคนที่ ผมเป็นคนที่รักพี่รักน้องมากนะแล้วก็พี่น้องผมเนี่ยผมก็เป็นคนที่บางทีก็สงสารนะผมก็เห็นบางทีโอ้โหมึง มึงคอมเมนต์กูด้วยมึงคอมเมนต์พี่หนุ่มด้วยอะไรนักหนาวะ พาดพิงกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยของไอ้ไอ้เจ้าแม่เนี่ยนะ นะพาดพิงกันจังเลย นะ นะครับสามสิบเอ็ดพระมาจริงไหมล่าสุดเนี่ยผมอัปเดตมาเขาก็ว่ามาจริงนะ เขาก็มาจริงนะครับแต่สามเอ็ดผมก็ไปจริง สามเอ็ดผมก็ไปจริงแหละ นะครับ โอ้ ร้อยวันพันเรื่องคือผมบอกเลยนะโหนกระแสเนี่ยมันช่วยคนได้จริงๆนะแล้วตัวพี่หนุ่มเขาก็ช่วยคนได้จริงๆคือผมผมทำงานกับเขาอะผมรู้แล้วพี่หนุ่มอะหลังจากจบเคส เขาก็จะบอกผมว่า เออฝากด้วยนะคนนี้ทำอย่างนี้ประสานอะไรเขาช่วยได้เขาทำพี่หนุ่มช่วยเคสหลังบ้านเยอะเหมือนที่ผมบอกไงพี่หนุ่มเนี่ยรู้ไหมว่าพี่หนุ่มมาให้ตังค์แบบแอบโอนตังเข้าให้ผมไปช่วยสังคมมาล้านหนึ่ง จริง พี่หนุ่มมาแบบช่วยแล้วก็ไม่ได้ไปลงเพจไม่ได้ไปลงข่าวไม่ได้ไปลงอะไรเลยนะพี่หนุ่มมาแอบโอนให้ผมมาล้านหนึ่ง จริง ให้ผมไปช่วยชาวบ้านให้ไปช่วยคนเลยอ่ะไปช่วยน้ำท่วมไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยให้อย่างนั้นเลย ทุกคน ให้อย่างนั้นเลยครับ นะ อ่าเขาบล็อกเหรอเขาบล็อกพี่เหรออ๋อมีคนบอกเขาบล็อกพี่แล้วค่ะพอไปคอมเมนต์ว่าทำไมค่าครูแพงจัง อ๋อโอเค นะสู้สู้ กดดูไลฟ์สดอยู่ อ่าเห็นไหมคนจริงไม่พูดเยอะนี่ผมชอบมากผมผมเป็นคนที่ทำนะผมเป็นคนที่ทำทุกคนก็เห็น ผมแบบอดหลับอดนอนดูดิ ผมเป็นคนที่แบบอ่ะถึงไหนถึงกันน้ำท่วมผมก็กระโดดลงน้ำอะไรที่บอกว่ายากผมก็ไปอะไรที่บอกว่าทำเป็นไม่ได้ผมก็อยากจะทำแล้วมันก็ทำได้จริงๆด้วยสำเร็จด้วย ใช่ป่ะเออแต่คนที่ไม่ทำอะไรอย่าแบบ เนี่ยอย่างอย่างป้าเนี่ยไม่น่ารักเลยไม่สร้างสรรค์ นะมัวจะติคนนั้นว่าคนนี้ไอคนนี้ต้องทำอย่างนั้นไอคนนั้นต้องทำอย่างนี้ มึงทำอะไรอ่ะมึงก็แค่อยู่หน้าคีย์บอร์ดแล้วมึงก็พิมพ์บอกคนนั้นคนนี้ต้องทำอย่างนี้คำอย่างนั้น ถูกป่ะผมว่าแม่งไม่แฟร์เลยเว้ยมันไม่แฟร์กับคนทำงานเลยคนทำงานอ่ะก็ทำจริงจังมากแต่นี่คือมึงใช้แบบน้ำลายทำงานอ่ะ นะครับมันมันมันไม่ใช่แล้วก็บางทีมึงบั่นทอนด้วยป้าบั่นทอนนะครับเจ้าแม่บั่นทอนเพราะอะไร จะมาบอกว่าเอ้ยผมแม่งไปริ้วล้อเอ้าเฮียแล้วกูไปทำเฮียอะไรให้วะเนี่ยผมไปทำอะไรให้วะ ผมแม่ง ทำงานเต็มที่นะทำงานแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยแล้วผมก็ไปทำของผมเต็มที่นะคุณเป็นอะไรอ่ะ ทำไมหนุ่มพี่หนุ่มต้องมาฟังคุณเนี่ยหนุ่มต้องฟังอย่างนั้นหนุ่มต้องฟังอย่างนี้ก็เพราะหนุ่มพูดอย่างนี้เป็นอย่างนั้นทำไมอ่ะทุกคนเขามีวิธีการทำงานเป็นของตัวเอง คุณเป็นใครอ่ะ เนี่ยเวลาเนี่ยคุณแน่คุณบอกว่าคุณเก่งคุณสอนนู่นสอนนี่ได้สุดท้ายเวลาผมเอาจริงคุณหนีไงทำไมคุณลบโพสต์ทำไมอ่ะคุณปิดคอมเมนต์ทำไมอ่ะ คุณเก่งจริงคุณก็มาเด็ ถูกป่ะ พูดถูกไหม โอเค นะครับ พอหอมปากหอมคอ นะเอาทุกคนกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปทำบุญที่วัดลาดปลาเค้านะแล้วใครที่ อยากสนับสนุนนะครับกันจอมพลังนะท่านก็สามารถกดสมัครสมาชิกนะครับเข้ามาที่ด้านล่างได้เลยกดสมัครสมาชิกนะครับกดที่ ตัวของ สีเหลืองตรง TikTok นะครับข้างคอมเมนต์นะส่วนแอปฟ้านะเป็นรูปโล่แอปแดงก็เหมือนกันนะครับน่าจะเป็นรูป รูปอะไรวะนะเหมือนกันอยู่ข้างปุ่มคอมเมนต์แล้วกันนะกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ชื่อท่านจะเป็นสีทองแล้วก็จะโดดเด่นครับแล้วก็เวลาท่านคอมเมนต์คอมเมนต์ท่านเนี่ยจะอยู่ลำดับบนๆนะครับนะคอมเมนต์ท่านจะอยู่ลำดับบนๆแล้วผมก็จะอาจจะ ด้วยความเกรงใจผมจะตอบคอมเมนต์ท่านก่อนก็แล้วกันจะตอบคอมเมนต์ของคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาก่อน นะครับขอบคุณมากก็เหมือนเป็นกำลังใจจากทุกๆคนเนอะนะทุกคนก็พยายามที่จะ support สนับสนุนเข้ามาคนสมัครสมาชิกคนสมัครเข้ามาเยอะมาก เยอะจริงๆครับเยอะเลยอ่ะ เยอะมากนะ เยอะจริงๆ ขอบคุณทีมการคุณอ่าอ่า นะขอบคุณมากนี่คุณดากดสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วครับคุณดา ขอบคุณมากคุณดากดเข้ามาแล้วชื่อสีทอง นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ รักพี่กันนะครับรักพี่กันมากๆนะอ่ะทุกคนกดติดตามไว้ก็แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตามกันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปที่ลาดปลาเขาวัดลาดปลาเขานะครับนะโอเคสำหรับคืนนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รักกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมก็นี่ก็เกือบจะชั่วโมงนึงแล้วนะก็เดี๋ยวขออนุญาต บ๊ายบายก่อนแล้วกันนะครับสมัครสมาชิกนานแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับคุณเต๋อนี่เห็นไหมคุณเต๋อคุณเต๋อสมัครอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ แน่นอนแน่นอนนะครับโอเค อ่าโอเคนี่นี่นี่คุณเต๋อนี่เป็นฮีโร่สามบั้งนะสมัครยาวเลยเนี่ยว่าที่ร้อยตรีสิริพันธ์เนี่ยโอ้โหคุณเต๋อนี่ของแท้นะ support กันจอมพลังน่าดูเลยขอบคุณมากนะครับอ่ะโอเคครับ ไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย